สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ที่เราซ้อมกันนะครับ น้องๆ แดนเซอร์กับหัวแต่ซ้อมแล้ว นั่งพักกันสักคราว อีกจักหน่อยหมอลำก็สิมาซ้อมนะครับนะ พามาเบิ่งทีมงานกำลังนั่งพัก กินน้ำกินในกันนะครับ หลังจากที่ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ วันนี้จะไปซ้อมหมอลำต่อนะครับ เราแดนเซอร์แล้วซะก่อนนะครับ ตอนนี้ ปาดมานั่งเรียงกัน ตมอแต่แม่ดีแต่แต่ละคน สวัสดีลูกๆ ทุกคน สวัสดีครับ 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 โอ้ เบิดมื้อเบิดเว็นเลยมื้อนี้ครับพี่น้อง พากันซ้อม กลางเว็นก็ซ้อม กลางคืนก็ซ้อมนะครับ เก่งๆ ทุกคนเลยนะครับ น่ารักทุกคนเลยวันนี้นะครับ ทั้งแดนเซอร์พุ้นนะ แม่นเบิดทั้งพุ้นนะครับ บ่แม่นแต่แดนเซอร์นะพี่น้อง หมอลำนักร้องก็ได้เต้นนำเด้ปีนี้ เห็นบ่เนี่ย ขนาดน้องบอลก็ได้เต้นด้วยใช่ไหมลูก เนี่ย น้องบอลได้เต้นด้วยนะครับ สมายไม่ต้องห่วง สมายเต้นเก่งอยู่แล้ว สมายไม่ต้องห่วง เต้นเก่งอยู่แล้ว สมาย ดาวไกลน้อยเขาก็มา อ้าว น้องเอิญก็มาด้วยเหรอเนี่ย โอ้ น้องเอิญก็มาซ้อมกับเพื่อนด้วย น้องอาอาย น้องเอิญ แล้วก็น้องหน้าลา เงาโมเมน
อ๋อ จำชื่อว่าได้
น้องอะไรนะ น้องอะไรนะ น้องหน้าลา น้องอะไรสิ
เอาแค่นี้ก็จำกันบ่ได้
เอาสิ เอา พี่น้อง
สวัสดีค่ะ น้องอองฟอง
<laughs> พระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นดูทุก EP พระอาจารย์
พ่อจำหนูไม่ได้
เอิ้นน้องหน้าลาได้ไหมล่ะ
ได้
นั่น เห็นบ่ ยามขึ้นเวทีหน้าเป็นลาลาผู้เดียวเพิ่นเลย เนาะ บ่เอิ้นอองฟอง เอิ้นหน้าลาซะ เหมือนน้องโอเอนั่นแหละก็ยังเรียกอีจ่อยเลย ส่วนน้องเอิญเนี่ยสิเอิ้นหยังดีนัว ตั้งฉายาให้หยังดีนัว แต่ละคนต้องมีฉายาเด้
ฉายาหนูชื่อสมศรีค่ะ
ฮะ
ฉายาหนูชื่อสมศรี
สมศรี ห่วย มาสร้างว่าแต่ผู้ใดว่าเอิ้นสมศรีบัดนี้ สมศรี 1992 นี่ติลูก อ๋อ ฉายาใหม่ของ หรือฉายาเก่า ฉายาเก่า มีฉายาอยู่แล้ว ชื่อว่าสมศรี โอ้ น้องเอิญมีฉายาชื่อสมศรีนะครับ เอา แม่นบ่นาลา สมศรีติ โอ้ย น้องเอิญมีฉายาว่าสมศรีพะนะว่า เออ เอา พี่น้อง เอา
แกงคำแม่
เออ คำอะไรนะ คำเอิญ คำสมศรีบ่ได้ติ โอ้ เอาคำสมศรี เอา โอเค เอา โอ้ เลิศ เลิศ เลิศเบ้อ เอา ไอ้สัง ไอ้สัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้สัง เออ <laughs> ไอ้สังหรือว่าอัมเบ้ เอ แล้วเบอร์อะไรเป็นบอลเนี่ยหรือจะไปซ้อมอีกไหม
อ่า
จะรันอีกไหมเนี่ย
ไม่ค่ะเหมือนได้ยินว่าแม่จะอะไรเรื่อง ซ้อมหมอลำว่าสั่น
อ๋อต่อไปก็สิซ้อมหมอลำเนาะ
แมนค่ะแดนเซอร์กันอาจจะจบแล้วล่ะค่ะ
โอเคเนาะเอาไปในลูกก็นั่งพักผ่อนกันคนน่ะโอ้ยม่วนซืนกันหลายแต่ละมือแต่ละเว้นเพราะว่าเขียวครับพี่น้องเขียวการซ้อมใส่วันที่2ในน้ำแล้วก็เขียวใส่ล่ำช่วงเปิดฤดูกาลน้ำนะครับ อ้าวพี่โชคพี่โชคมานั่งทำอะไรตรงนี้พี่โชค สวัสดีครับพี่โชคครับสวัสดีครับ
พ่อไม่ใช่พี่โชค
<laughs> อ๋อเหรอ เธอแน่นอนแน่นอนแน่นอนเอา นั่งพักผ่อนกันนะครับกินข้าวกินน้ำแล้วกะ บางคนกะสีอาบน้ำพักผ่อนแต่ว่าตอนนี้ก็น้องๆกำลัง นั่ง ตามสบาย นะครับเนาะ ตั้งพระเอกนางเอก นะครับนั่นเห็นบอกมาแล้วสวัสดีครับ พระเอกนางเอกพระเอกน้อยพระเอกใหญ่นางเอกน้อยนางเอกใหญ่ก็ได้ซ้อมเต้นน้ำกันเบิดได้ปีนี่ นะครับน้องนี่ก็ได้ซ้อมด้วย นะครับได้ซ้อมเบิดทุกคนพระเอกนอกพระเอกนั่น
ซ้อมเบิดครับ กำลังแล้ว
กำลังแล้วเอ้าอยู่พี่ตีมีผู้ ตาตรงตวงก็นี่ตีตาตรงตวงอ่ะโอ้ยน้องเบาหวิว น้องเบาหวิว นะครับก็
โอ้ย
<laughs> เธอ นี่คนสวยคนสวยอยู่นี่คนสวย
หนูสีตาค่ะ
น้องสิตังโอ้ย
สีตาเหมือนไซบีเรียน
บ่ โอ้ยภาษาเบีเลียนบ่แนวไหนบ่แนวไหนบ่ไซบีเรียน เอาเฮ็ดเอาแนวไหนมันสิม่วนลูกเอ้ย น่ารักทุกคนน่ารักทุกคนดาวไก่น้อยเรานะครับ วันที่2พอกันถึงเวทีเอาเต็มที่เลย ทั้งพี่ผู้ใดเนี่ยทั้งพี่ ทีมวันนี้ครับว่าทางนี้สวัสดีทุกคน ทีมอัน ท่าพระ ทีมท่าพระเฮานะครับนี่ท่าพระแดนนะครับ กำลังนั่งพักผ่อนคือกันทั้งนี้ก็ดีนะครับโอนนะครับโอ้หลายนะครับแดนเซอร์เฮาปีนี้ บางส่วนกะ อันไปซื้อขนมแน่บางส่วนกะพวกนั้นนั่งกินข้าวอยู่น้ำขั้วพุ่นก็มีนะครับบางส่วนก็นั่งอยู่พี่นะครับก็ถือว่าหลายอยู่ปีนี้นะครับเนาะ แล้วนะครับสำหรับแดนเซอร์วันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นทีมงานหมอลำมาซ้อมคิว นะครับ มาซ้อมคิวลำฉากลำต่อนะครับนี่ครูดอนกับพี่พรเพิ่นก็กำลังคุยกันอยู่ นะครับเรื่องลำเรื่อง ต่างๆนะครับใครอยู่เขามีหลังคาอยู่เนี่ยสบายเลยนะครับหลังคาก็เอาลงเตี้ยๆจักหน่อย ครับ โอเคนะครับไปเลาะเบิ่งทางไหนบัดนี่ ยามมาแรงยามมาแรงยามมาค่ำพี่น้อง2 ทุ่มกว่าแล้วล่ะตอนนี้สิ3 ทุ่มแล้วนะครับเนาะ นะครูเพิ่นนัดแล้วมื้ออื่น4 โมงเช้าว่าซั่นได้ยินว่า นะครับพรุ่งนี้ก็จะมาซ้อมกันอีก4 โมงเช้านะครับก็ วันนี้จะปล่อยกลับแต่หัวค่ำหน่อยนะครับให้น้องๆพักผ่อนนำ นะครับ ไปเบิ่งบ้านผีผู้ใดมาเนี่ยอยู่บ้านผีนะครับไผมาแล้วตอนนี้นะครับ เอาย่างมาทางนี้ผู้ใดบัดนั่งเฮี้ยงกันอยู่3-4นอนี่ โอ้ยน้องเล็กต้านี่เอง สวัสดีครับมาแต่หึง มาบังคับนี้นะโอเค เอาจันตุ้มมาแต่หึงน่ะ
มาวังใดนี่
ผมมาบังไหนกันเนาะจันตุ้มเนาะโอเค <laughs> เป็นคอนเทนต์ได้แล้วตอนนี้ <laughs> จันตุ้ม พระเอกแตน พระเอกแตนมาตอนไหนเนี่ย
อ๋อ
ตัวติ
แม่น
โอ้ยมาคือไล่สั่นได้กันว่าตัว
มาตะเวนแล้ว
มาแต่เว้นแล้วนะ
แม่นครับ
โอเค เอิ้นไปกินต้มไก่กับมีดเนาะ
เอาบ่ได้อ่านเน็ตจ้า
เงือดไหลอะวะ ไปเด้อต้มไก่เด้อสนอกกระเซยเลย
โทรมาพร้อมเด้ บ่แม่นเอิ้นซื่อๆโทรพร้อม
แมน
ยิงคักบ่
ยิงยังวะเห็นว่าเป็นพระเอกก็ดี เป็นพ่อพญา
พระเอกพอ
เอาท่านไหนกำลังสอนกันเฮ็ดอัน YouTube อยู่หันนั่งนั่นเอา อ้าวแตกเวินละเมื่อแล้วบาดนี้ทั้งคุณอ้าว ต่อไปก็สิเป็นหน้าที่หมอลำสันตัวบาดนี้เฮาไปคิวหมอลำเฮาเตรียมตัวบาดนี้
ละหมอลำเพลินมาถึงแล้ว
มาละติ <laughs> ใส่บ้านผีนี่ผู้ใดอยู่แน่มื้อนี้บ้านผีน่ะ ผู้ใดมาแน่เนาะบ้านผีมื้อนี้เนาะมีไผอยู่แน่เนาะ โอ้สวัสดีครับผม มาแล้วครับพระเอกบ่ฟุกปานใด
บ่ฟุกปานใดพี่น้อง
<laughs> งวดว่างั้นบ่ฟุกปานใด
งวดว่าหันมาฟุก
2ตัวก็บ่ใกล้3ตัวแฮงไกลเนาะ100คูณ100ก็บ่ไกลเลยเนาะ
ปัญหานี่วันที่31สิหาใช้ขึ้นเขา
โอ้ตายแล้วเด้บาดนี้ เอาพระเอกฟุกก็มาแล้วอิหยังก็ ฟุกปลาแดกบองบ่เฮ้ยอะไรก็
ฟุกเมียงประแดก
ฟุกเมียงปลาแดก แซ่บของเพิ่นได้ล่ะ
ฟุกเมียงคา
กินกับบักเดือ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
แซ่บครับ แซกกี้พีตาโขนนะครับมาแล้วครับจอปากติ
ครับจ้อปากครับ คนละคน
จอปากแล้วก็จอหูน้ำเนาะสวัสดเนาะจอสะดือน้ำดิ
จอสอดพูดจอใช้ดือน้ำจอลิ้นน้ำจอดังน้ำใส่คิ้วใส่โอ้ยยังวะ
น้ำแล้วก็จอคิ้วริมน้ำคิ้วน้ำเนาะบัด แม่น <laughs> เอาพระเอกอะสวัสดีครับพระเอกอะ
วิชิตชัย
ฮะ
พระเอกอาหน้าหนู
เอาคือวางสั่น
นี่แหละ คนเน่าเห็นบ่อีพอระวังเลย
แนวใด
ห้ามบุหรี่กันห้าม
ห้ามบูลลี่กัน
กัน
ห้ามบูบี้
ห้ามบูบี้กัน
ห้ามบูบี้เลย
ฟ้องไม่พอเนี่ย
ควันทุบรวด
โอ้ยฟังรถไปเส้นหอดสางไข่ฟงหมุน
โอ้ <laughs> เอาออกไงจะใครล่ะ
ครับ
ไปกินต้มไก่น้ำข่อยมาหันในตัวเนี่ย
ครับ
มาหอดพี่เรา
ครับหิวอีกเหรอ
นี่โอ้ <laughs> หาหยำยางคนเอ้ยกินมาบางหันหิวอีกแหละ
ครับ
โอ้ยผมมีให้เกลือปานนั้นเด้อเอาสิเดี๋ยวเอาห้ำมาให้ก่อนจัก2 กิโล
เรากินครับเรากินแต่เข้าไป
โอ้เข้าไป
บ่กินกับไปกินหัวหันเม็ด
โอ
เข้าไปก็ต้มบอล้
เข้าไปนี่คือเฮาอ่อนมันบ่ทันแก่ปานใดเนาะเขายังเขียวๆที่มันแท่งขึ้นมาเนาะ
บ่ซุมเขาสีนั่นแหม่
โอ้ตีว่ามันเข้าไป
สีมาบัดเขามันฉับมุนๆมานะมันหลอดช่องออกมาหลอด
อ๋อ โอ้หลอดช่องออกมาแล้วบัดเฮาก็ใส่กะทิเลย
แม่น แม่นเขาเราซะอ้า
<laughs> ไปใส่กระต่ำเนาะข้าน้ำมักจับไปใส่กระดิ่งเงินไหลวะ เอ็ดดี้ไปใส่ก็เอ็ดดี้
เฮ็ดวาล่าซั่นอีพี่นี่
ไปกรุงเทพบ่หรือไปชลบุรีไปหยังก็เพิ่นว่า
ไปธุระเพิ่นอิหยังล่ะเพิ่นมีธุระปะปังเพิ่น
เอ้าผู้ใดนี่ โอ้ขนมปีโป้ ดีโดติ เอาอยู่เทิงเฮือนผู้ใดซั่นน่ะอีแลโสตายฮัลโหลปาโธ่ใส่เสื้อสีส้มเอ้าคนเหล่ๆเขาเจ้ามักใส่เสื้อตัดสีผิวอีหลีเนาะ
ซอยบ่ได้ค่ะ
พอมันไปเฮ็ดงานนั่นบริษัทมาเนาะ ใส่อันทรงดำใส่เสื้ออัน
โอ้ ย แม่ก็ไปแจกแซ่เบียดอยู่น้ำบ้านนี่แหละลูก
บ่โอ้แม่อสมบ่ได้นี่
เงอ
โอ้ยแต่สั้นบ่แม่
เออแม่หัวจะไปแจกแล้วแล้ว
โอ้
เออแม่ก็เลยมาเช่าเมียนี่ล่ะอยู่บ้านผีนี่ล่ะไม่เรียกดอก
บ่ แม่อสม
เออ
ใครอยู่จังหน่อยก็เป็นแม่ไฮโลแม่หยังเหมือนซั่นเนาะ
เอาข้าวคั่วไปใส่ลาบเอาข้าวคั่วไปหยอดน้ำไปใส่บ้านเอาใส่เมียดมาใส่ลาบงัว
โอ้ โอ้ซั่นติผัวกินบัดนี่
โอ้
หากไล่ท้องออกบัดนี่
ยทั้งกินทั้งฉี่ทั้งหัก
อันนั้นคืออสม
เอออีอ๋อยชะมอฉี่มัน
เว้ย
เงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่
600 600 600 600
ได้เงินเดือนมาไปใช้มา
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาตอนไลฟ์สดเพิ่นว่าอยากให้เล่นอันตลกเรื่องโกโบริให้แหน่เด้อว่าซั่นว่า
บ้า โกบริ
แต่ว่า
โอ้ดีกระบังสุมานี่
หาผู้ใดเป็นอังให้ซั่นเด้บัดนี้
ไม่ได้อุกอังเอา
บ่ปลูกโบลีนี่แม่นจังได๋นะ
โกโบรินั่นยังบ่ทันฮู้อยู่เด้นั่นว่า
บ่โกบริอันนี้อุกอังเอานี่
อูอังเอาอันบ่ฮู้จักแม่หนังเรื่องโกโบริบ่จักแม่
โอ้ย
ใหญ่ย้อนกินข้าวซื่อเด้เดี๋ยวนี้
เนาะ
เอาเบิ่งแต่หนังดาบเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงแม่
โอ้ยมันคนละอย่างโอ้ยลูกพี่เอ้ยโกโบริแม่จะบ่เคยบอกติให้ขึ้นครัวแล้วให้นี่ให้ทั้งให้ทั้งหมัดเต็มหัวกูอยู่ เจ้าจักบ่
สาลายนี่ดิ
อะ
ฮะ สาลาย
สาหร่ายมันจะใส่อีกกี่พอเอ้ยเอาพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวสิคุยเรื่องโกโบริให้เพิ่นฟังจักบาทก่อนพี่น้อง เอาไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย